สวัสดีครับผม วันนี้ก็ พามาชม ไก่บลาม่านะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับ อันนั้นตัวเมีย หาเมียให้เขาแล้วนะครับ เขามีเมียแล้ว แล้วเมียเขาก็ไข่เรียบร้อย นะครับ อาจจะไม่สวยเข้าตากองประกวดเท่าไหร่ นี่นะครับ ดูได้ชมได้นะครับ อันนี้คือเราเลี้ยง แยกคอกแล้วนะครับมี2ตัว นี่เลยนะครับ สองคู่ผัวเมีย มีเรือนหอส่วนตัวเลยนะครับเดี๋ยวไปดูไข่ กันนะดูไก่แล้วถ่ายรูปก่อนจึ๊ก เก็บรูปหน่อย มาดูไข่นี่ มีไข่แบ่งแล้ว โอ้ยฟองนี้แตกจอย เอามี1 2 3 4 5ฟอง มี6แต่น่าจะใช้ได้5ฟองนะครับมีใครสนใจไหม จะเอาไปทำพันธุ์ไหมครับไข่เชื้อบลาม่า นะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ